สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วพี่พ่อมาแล้ว มาเลือกกระตาว่าสิเพชรกระตาหมากว่าซั่นไปให้เจ้าของถือให้ผู้ใดแม่
แต่ไม่ใช่รูป
ที่ว่าว่ามันไม่ใช่พ่อสีเขียวเองเอาหน่อยหน่อยคืองามแต่แม่
แต่ว่าน้อยน้อย
เออตั้งงามเนี่ยจักจักบาทก็เพิ่นว่า
น้อยน้อย สองร้อยห้าสิบ
อันใหญ่เด้
อันนั้นสามร้อยห้าสิบ
โอ้
ก็เลยก็เลยตัดสินใจบ่ได้แต่ว่าน้อยน้อยกับน้อยใหญ่ได้ดี
สวยสวยสวย โอ้ญาญาเพิ่นสั่งความมาว่ามันสิมาเล่นบ้านที่บนเพิ่นว่าอันสิซื้ออันกระตาหมากไปฝากในเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า โอ
น้อย้
เพิ่นคิดฮอดลูกไผ่เพิ่นเออเอาหน่อยๆหน่อยๆ
น้อยนี่ก็งามเหมือนนะ น้อยน้อยเนาะ
แม่หน่อยๆหน่อยๆแม่แม่แม่
เพราะว่าเราก็บ่เคยได้ใส่อย่างไรเพราะหน่วยเขาเอาไปให้งวดก่อนนั่นก็น้อยน้อยๆนึงแล้วก็ยังใส่พอดีน่ะหน่วยนี้เนาะ
โอ้
อืม
ซื้อของอยู่เป็นของฝากของตอนไปให้ย่าเอ้าเตาตัวนี้ เตาตัวนี้เอาอะไรจักบาทเนี่ยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวสิถามเพิ่นเพิ่นเตาเพิ่นอยู่อาจจะได้ใช้ประโยชน์ เสเอาเซ็ตเซ็ตออกซะก่อนได้เพิ่นเซ็ตให้ซะก่อน นะครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวเพิ่นขายของอยู่ได้เพิ่นเซ็ตออกให้อ้ากองเขาก็มีตัวเดียวแม่โอ้ยมีแต่ มีแต่แนวถือใจทั้งนั้นเลย
ที่ตลาดเจริญศรี
แม่ที่เจริญศรีนะครับซื้อไว้เป็นของฝากของต้อน ยาเพิ่นยาเพิ่นสั่งความ มาว่าให้ ไป ซื้อแนวไปใส่กระตาหมากให้นี่
ไป ไปหาแนวปัด
โอ้อันอันนี้ได้ไหมอันนี้เด้ อันอันมันๆนั่นนี่ราคาเดียวกันบ่
นับกัน นี่นี่นี่สามร้อยห้าสิบตัวอันนี้สองร้อยห้าสิบหน่วยนี่มันงามไปเลย
เออมันแข็งดีเนาะกระตาหวายเนาะ เออกระตาหวาย มาล่างพอบ่อยู่แล้วบ่บ่ได้เฮ็ดกระตาหมากไง <laughs> ก็ได้บอกลูกไปซื้อไปให้
เนี่ยดินั่นคือ
อืมนะครับพี่น้อง เดี๋ยว
ไอ้ที่ไทยแล้วมาเอาน้ำปัดคนไก่ให้แต่ที่ไอ้ที่ปัด
โอ้โอ้โอ้ อืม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 
วันนี้นะ
เฮ้ยเออพัดพัดออกพัดออก
ปัดก้อนกระต้น
เออโอ้แนวใส่กบใส่แนวแนวใส่กุ้งก็มีตัวนี้ แนวใส่กุ้งก็มีนะครับเอ้ามีหยังกงลงกงลงมาเนี่ย โอ้มีหอยคาเบล <laughs> มีหอยคาเบลครับพี่น้อง เออปัดออกปัดออกเลยจังเอาอันนั้นก่อน โอ้ไงง่องเลย แสดงว่าขายโดนเติมมาตัวนี้ <coughs> โอ้ยตัวพี่น้องไออากาศเย็นแห้งแห้งบ้านเฮานะครับตอนนี้ บรรยากาศบ้านเฮาตอนนี้ลมเย็นแห้งแห้ง
โอเคแล้วบ่
ปัดญี่ปุ่นให้อยู่ ปัดญี่ปุ่นให้อยู่
อ่ะ
ล่างล่างกะสิงามเพิ่น
อื
บ่ทันได้ล้างแล้ว
ม
อัน
<laughs>
หาสิบห้าบวกหาสิบห้าแม่นเก้าสิบพอดีอู้ยเป็นขาก็ได้
อืม <laughs>
แหงกินแหงปึก
<laughs>
แหงขายแหงปึกเอาเหรอ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวปัดออกก่อนเดี๋ยวพาพาพี่น้องฮะรอเบิ่ง อุปกรณ์ก่อนนะครับพี่น้องโอ้หลายอย่างตัวนี้ ของอยู่ของกิน มีโอ้โอ้สนุวาวตัวนี้ โอ้สนุวาวก็มี สนุวาวก็มีสนุวาวก็มีเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องครับเบิ่งครับ โอ้ เขากับบรรยากาศหนาหนาวเลยสนุว่านี่ อืมพี่น้องหลายๆคนเขาอาจจะบ่เคยเห็นนะครับพี่น้องสนุวาวครับพี่น้อง
อ้าว
เพิ่นเอาหวายเฮ็ด
สิบ
เออเอาใส่วาวปล่อยยามคืนดื้อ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 นี่พี่น้อง เป็นการ บูชาอ่าพญาแถน เดือนหกเพิ่นเฮ็ดไฟขอฝน มานี่เพิ่นกะ เดือนสิบเอ็ดสิบสองล่มมาเดือนหนึ่งเพิ่นกะเฮ็ดวาว ใส่สนุขึ้นไปบอกพญาแถนว่าบ่บ่ให้เอาฝนลงมาหาว่าซั่นเพิ่นว่า ตามความเชื่อของโบราณบ้านเฮานะครับพี่น้อง ผมอ่านเบิ่งในหนังสือแล้วว่าผมพอ <laughs> ครับพี่น้องรอเบิ่ง อ๋ออืมหลากหลาย โอ้ร้านเป็นเครื่องจักสานครับพี่น้อง มีของมีสวิงมีโอ้หลายหลายอย่างนะครับ คลิปนี้ครับพี่น้องเฮาซื้อของไปฝากมีรบ ครับได้กระตาหมาก นี่พ่อได้กระตาหมากว่าแนวหางหนูตัวนี้ โอ้กงหางหนู <laughs> กงหางหนู สม ครับ เกี่ยงไปแม่
เรียกแล้ว
เกี่ยงอะไร
เรียกแล้ว
โอ้อาบ่ยากหรอกครับ
แกยัง
โอ้เกี่ยง โอ้งามแต่ทั้งก้นนี่นี่พอต่อไปนี่ขี้ฝุ่น
โอ้ลืมเบิ่งกด
อ๋อเรื่องเรื่องก้นอ๋อ เป็นหวายสิทนอยู่ดอกบานนี่ อ๋อขันหมากขันหมากกระตาหมาก <laughs> ผู้คนปฏิเขาใจพี่ว่ามีพ่อเอาไปเคี่ยวเองที่ว่า
ขึ้นมาที่เกี่ยวหมาก
คิดอะไรเคี่ยว
หัดไว้
เออ ไอ้เด้อ <laughs> นะครับพี่น้องอ่ะ โอ้หนาวหนาว หนาวเนี่ย
ที่กัน ที่กัน ติดคอ
โอ้ เอาปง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 อยู่วันพอดีมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
เออเรียกหอนหัวไอ้เหี้ย
เลี้ยงหอนงัวมาสั่น
แต่ว่าหาบ่มีหัวครับ
ทางว่ามีงัว เออ
เห็นไหม
อ่ากองเขา
ก็ได้กว่านี้
สองร้อยห้าสิบ
อืม
รถบ่นี่รถรถรถให้
แมนแมนแมน
รถให้บ่นี่ค่าปัดฝุ่น
ค่าค่าค่าบัตรลดให้ยี่สิบบาท
จะสองสัตว์ บอกนี้นะมาผมแน่ตุ้มแน่
อ๋อไม่ใจดีแท้มาของง่ายแท้
ใจดีนะพี่น้องเออ
จ้า
ขอซื้อๆก็ได้อันละร้อยว่าซั่น
ขอบคุณค่ะมาสั่นบอก สวยแล้วไม่เป็นไรไว้แล้วล่ะขอบคุณค่ะสวยไม่ละออกจังเลยละง่า
เรียกมา เรียกมาเรียก
ถ้าเขาพ่อไหนใส่มันก็เป็นยังสี่ค่ะเขาใส่แล้วมันก็จะเหลือมันจะสวย
อืมหมองเนาะแม่ผลิต ผลิตภัณฑ์หวายนะครับพี่
จ้าง
แม่
จ้างคนเป็นผู้เฒ่าดอก
น้องหวาย
ผู้เฒ่า
ถือไว้กัน
ได้ไง
เออ
จักสิให้แบ่งยังบ่ฮู้เลยแม่ค่ะเตรียมทอด
เอา เตรียมแม่ค้าแล้วเตรียมท่อนเดียว
เจ้
จักเพิ่นสิให้แบ่งยังหันสิเตรียมทอด
เตรียมท่อนเอาของเจ้าของไว้คุณนี่แม่เรามีท่อนอยู่
เอ๊ะ
ข่อยก็มีพอดี
โอ้
โอเคไม่
อะ
ยเอา
เป็นไรไม่เป็นไร
โอเค
จ้า
อุดหนุนกันนะครับพี่น้อง
สองร้อยสามสิบ
ค่ะ
คนบ้านเดียวกันอุดหนุนกันนะครับพี่น้อง
คนบ้านเดียวกัน
จ้าขอบคุณค่ะ
แล้วมึงมารับน้ำมาแรง
จ้า อยู่อยู่หรอกค่ะขายเก่าขายเบียร์จักหน่อยอยู่
<laughs> มารับน้ำมาแรง
โอ
ประจักค้่ะ
ครับครับโอ้หลายอย่างครับพี่น้องครับเพื่อเราสนใจ
จ้า
แนวหางอันอันอันนี้เขาเอิ้นหยังนี่ครับนี่
เตา
อันละจักบาทครับนี่ ได้ได้บ่
เตามีสองร้อยแปดสิบ
เอาเตาหยังนี่เตาเตาใส่ถ่านนี่ติ
สามร้อยแปดสิบแม่เตาทานฟืนเท่าธรรมดานี่ล่ะไปมีเผาดาวจักหน่อยนี่ง่า
เอา
อันนี้น้อยนี่จักบาทนี่
อันนี้หน่อยสองร้อยแปดสิบอันใหญ่เท่าสามแปดค่ะ
อื
เออไม่ผิดแต่เอา
ม
จ้า
นี่เป็นตัวถือขึ้นไปดังไฟเทิงห้านแท้
ใส่ทานใส่ฟืนได้ไปมาง่ายหาหมอหมอหมอตั้งเลยมันห่อน
อืมมันห่อนดินี่
เออฮะ
จ้าเวลามันถือไฟมันสีห่อน
มันห่อน
โอ
เพราะว่ามันเป็นอันนี่ดิ
้
ห่อนอยู่มันกับคนละห่อน
เพราะว่าอันอื่น อันอื่นมันก็สิจับได้บ่แต่อันนี้คันมันห่อนมันสิจับบ่ได้
เออเออ เออ
แมนค่ะ
อืมโอ้อันนั้นของขลัง
เอาอันนั้นอันนี้เป็นซุ้มครับ
ซุ่มขลังไก่ โอ้
ซุ้มไก่เพิ่น
โอ้โอ้ซุ่มไก่ซุ่มไก่
ไก่ซุ้มสองสันค่ะ
อืม อันนี้
จ้า
ปีติได้มั้ยหยัง
อันนั้นเป็นตะข่ายคุ้มรถค่ะ
โอ้ตะไคร้คุ้มรถโอ้ตะไคร้คุ้มรถ
โอ้ยำ
อืม
ตะข่ายคุ้มรถเนี่ยรถหกล้อรถยังค่ะ
หมากไม้ ยำมัน
อ๋อรถหกล้อ
แมนค่ะแมน้
โอ้นี่นี่โอ
เออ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 ไม่พ่อบ่เอาเลยนะไปคุ้มรถ
จ้า จ้าอยู่ตลาดห้าเวลาย่านของรถมันก็มีตัวนี้นะจ้ะ
อืมอืมอืมครับครับครับโอ้ยหลากหลายครับพี่น้อง
มีสามคูณสี่หกเมตรเจ็ดเมตรแปดเมตรแล้วแต่เฮาอ่ะจ้ะ
อืม ครับครับครับโอ้โอ้ยหลายอย่างครับพี่น้องหลายอย่าง ไปใส่ของเนี่ยเอ้ามีฮอตเบ็ดพร้อมโอ้ยโอ้ยของน้อยไป
เบ็ดก็มีหลังละสองบาทเบ็ดฝรั่งเบ็ดไทยนะจ้ะ
ไปเบิ่ง เนี่ย เบิ่งของหน่อยจักบาทก็คืองามแท้ อืม โอ้ อันนี้ไส้
มันขายมันกับบ่หาขา
ไส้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 
หาตัวละซุ่มบ่มีขากูสิไปการแต่สิยืนให้ไก่เต้นอยู่ในหั่น
อันนี้ อันนี้อันนี้ไส้กุ้ง อันนี้อีจู้
ย่านสิมันต้องเอาเหล็กมาเสียบนี่ถ้าว่าถ้าจะก็
โอ้อันนี้คุณจู้คุณจู้แนวใส่บังปลาแนวใส่ปลาไหลอีจู้ อืม นี่ พี่น้อง ปลาของหน่อย <coughs> ของหน่อยของหน่อยเอ้าซิ่งซิ่งปักนกนี่อันอันหลังจักบาทครับเนี่ย
ตัวนี้สามร้อยตัวนั้นละสามสิบบาทตัวหน่อยร้อยแปดสิบมารุ่นนี้สามร้อยเก้าอันนี้สามร้อยห้าสิบ
บ่อันนี้ไหม
สามสิบบาทค่ะ
โอ้อันนี้ซิ่งปักนกขุมพี่น้อง ซิ่งปักนกโอ้หลายอย่าง เบ็ดก็มีโอ้อันนี้ โอ้เพิ่นได้ขาย
มันจะหารที่สี่หรือหก
โอ้แนวหางนกอืมโอ้หลายหลายครับพี่น้องครับอ่ะพาพี่น้องครับเบิ่ง สินค้าเก่าๆของอีพ่ออีแม่ฝีมืออีพ่ออีแม่เฮาเฮ็ดมาขาย นำร้านค้านะครับพี่น้อง
แค่ขา
บ่ค่อยได้เห็นง่ายละบ้านเฮาผู้อยู่ทั้งเมืองนอกเมืองนาก็ได้นะครับ โอ้หลายอย่างหลายอย่างนะครับพี่น้อง สุดยอดเลย โอ้นี่เบ็ดคันละสองบาทว่าซั่น อันนี้เบ็ดคันละสองบาทอืม นะครับพี่น้อง ครับพี่น้องไปขออนุญาตพี่น้องครับเดินทางกลับเอ้าแล้วเราไม่ใช่พ่อบานนี่ ครับ โอ้ยอุดหนุนกาแฟต่ออีกเลยตัวนี้
จ้า
เอา
ขอบคุณค่ะ
โอ้ใส่โอ้ถือโอกาสเราใส่พอดีเลย
เออพอดีเลยสวยพรีเซนเตอร์พอดีเลย
แน่นอนกันนะเลยไปกลับบ้านนี่เอาไปอ้างไว้เงี้ยดู
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ออนซ่อนเตสนูนี่เอาหอยใส่มีหอนหมวกความ เอามาคือแท้
สโน่ก็ร้อยห้าสิบบ้าวก็มี
เนี่ยมีหอนบ้ามีหอนสนู
ค่ะบ้าวก็มีรุ่น
อันนี้อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ห้าสิบบาทค่ะ
อยากได้เตี
มาจากเหนือสวย
มันก็จะได้เนี่ย
ไอ้ได้ก็ซื้อเอาตัว
ค่ะสวยค่ะ
ไปไปอันได้ไหม
ฮะ
ไปจากอันนะ
โอ้ขยักอันเอาธนาเงินให้เพิ่นอีกอ่ะ อ่าคือแตละบานนี่
งามงาม
งอบ
บางหันไปกลับมาเอาไปจ้ะ
เพียงกอก
เออ
เอาอันไหมเนี่ย
เลือกกันไหมเพิ่น
อะไร
เรียกอันไหมเรียกเอาอันไหม
ว่า เจ็ดปัดออกจังหน่อยมันบ่เป็นอันนั้นหรอกค่ะเพราะว่า
เออไป ใบใบใบล้านบ่ครับหรือใบใบหยังนี่
ใบลาดขับมาแต่เหนือ
โอ้ใบล้านมาที่เหนือพี่น้องเอาเอา
ขหมวกมาแต่เหนือค่ะมันจะมีปีกใหญ่กว่านี้ก็มีเจ็ดแต่มันคนละท่อง
แนวจะ อืมแนว แนวแนวจากสาร
แมนค่ะ
เต็มหัวหมอกกอกอยู่บ้านขี้ฝุ่น <laughs> เต็มหัวมีจะเผาอยู่บ้าน
ให้ไรวะ
ให้ไล่บ้าน
ผมให้ไรเลยให้
เอองาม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 ปัดออกดีดี
เออแปลกดีแปลก
เออ
สวยสวย
ดีนี่ดีเห็นบอลนี่เราเสียให้ละ
ใช่ใช่ถ้าเจ๊เรามันจะเป็นอย่างนี้
เราเสียให้ละ
อืมสวยงามเอาใส่เบิ่งดู
เข้าว่าใช่ สวย ถ้าอยากให้มันเป็นของผู้หญิงหน่อยก็หาดอกไม้มาแต่งมันจะ
อ๋
นั่น
สวยอ่าใช่โอเคสวย
อ อืม ใส่เข้าไปเกับเรียบร้อย
เรียบร้อยบาด
อ่ามันคือโฟเนียมแต่บัด
งามบ่งามอยู่กับผู้ใส่ได้บ่ได้อยู่กับหมวก
อ่ะเงินท่าน
สวยไม่สวยอยู่กับคนใส่ไม่ใช่หมวก
เอ
ค่ะขอบคุณ
สวยค่ะ
ออ่ะ
ว่าโอ้ยแม่ค้ากันย่องเลย
สั่นขอบคุณ ขอบคุณความหักความแพงพี่น้องเฮาที่
จ้า
มีให้แก่ช่องลำเภาตะลุวันพาเพลินชิมนี่มาอุดหนุนแม่ค้าบ้านเฮา
ค่ะ
นะครับซื้อกระตาหมากไว้ฝากยากับหมวก
มื้อแลงอย่าลืมเด้อ
แมลงอย่าลืม
เฮาเล่นอยู่ไสมื้อแลง
ค่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวบอกกันตอนที่ไปจะค่อยว่า
เออบ่บอกบอกพี่น้องเฮานะครับเออ
มาบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจังค่อยนี่บ่อยากจะเอาเลขมาค่ะ
เอออ่ะ สุดท้ายปลายมือพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสุขุสุคนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บพบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ